เรามันโง่พอไปคิดไปปรุงไปแต่งต่อ แค่ไม่คิดไม่ปรุงไปแต่งต่อก็จบหมดเลยทุกเรื่องทุกราว คิดก็ให้รู้ว่าคิด หวังว่าคงเข้าใจ สิ่งที่รู้ก็คือรู้เกี่ยวกับขันธ์ห้านี้เท่านั้นเอง นะรู้แจ่มแจ้ง เห็นจริงกับมันขันธ์ทั้งห้า เพราะว่าขันธ์ทั้งห้านี้พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ต้องยึด อะไรล่ะคือขันธ์ทั้งห้าล่ะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เราใช้มันอยู่ ทุกวี่ทุกวันตั้งแต่เกิดมา เราคุยกันพูดกันถึงเฉพาะแต่ภพชาตินี้เท่านั้นเอง ภพชาติก่อนๆมาไม่ต้องพูดถึงแล้ว ยาวนานเหลือเกิน ภพชาตินี้ เราใช้มันมาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว เราก็เลยทึกทักเอาว่ามันเป็นเรา เป็นของเรา นี่คือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าหากใครยังมีความเห็นอย่างนี้อยู่นั่นแหละคือเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นบาป ทุกขณะ เราได้บาปอยู่ทุกขณะ เมื่อก่อนนั้นเราไม่ทราบ เพราะเรามีความเห็นผิด เมื่อมีความเห็นผิดแล้วก็จะต้องปฏิบัติผิดสิ ปฏิบัติผิดต่ออะไรล่ะ ต่อคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านไปเห็นความจริงในธรรมชาติแล้วว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เมื่อเราปฏิบัติตัว ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้น เราก็จะทำให้มัน เราก็จะทำถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ เช่นเดียวกัน เพราะพระพุทธเจ้าไปเห็นธรรมชาติมาบอกพวกเรา เราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ก็เปรียบเหมือนหนึ่งว่าเรา ทำถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ เมื่อเราปฏิบัติตัวให้ถูกต้องแล้วมีความเห็นชอบเห็นตรงแล้วนั้น เราปฏิบัติง่ายแล้วทีนี้ พอปฏิบัติแล้วนั้นเราก็จะไปรู้ไปเห็นชัดเจนจริงๆว่า ขันธ์ทั้งห้านี้ไม่ใช่เรา และก็ไม่ใช่ของเรา มันเป็นแต่ธรรมะ มันเป็นแต่ธรรมชาติที่มีอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเอง เรามาใช้มันแล้วเราก็มาทึกทักเอาว่าเป็นเราเป็นของเรา เราถึงมีการเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะขันธ์ทั้งห้า แต่ชาตินี้เรามีโอกาสดีที่สุด ผู้ที่มีโอกาสดีกว้าง กว่า ใครใดๆทั้งสิ้นนั้นก็คือพระภิกษุ เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน ตรัสสอนไว้อย่างนี้ว่าเมื่อเป็นพระภิกษุแล้วนั้นโอกาสที่จะ เข้าสู่พระนิพพานหรือเป็นพระอรหันต์นั้น กว้างกว่ามีโอกาสมากกว่า พุทธบริษัททั้งหลาย นี่พระองค์ท่านตรัสสอนไว้อย่างนี้ก็ได้น้อมนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกกล่าวให้พวกเราได้เข้าใจ <coughs> ถ้าหากว่าเราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วนั้น เราก็จะไปรู้แจ้งรู้ชัดเห็นจริงกับมันจริงๆว่ารูปร่าง ที่เรามาอาศัยอยู่นี้มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแจ่มแจ้งในจิตในใจเลย บางท่านท่านก็จะเห็นเลย ว่าร่างกายตัวนี้ที่เรามาอาศัยอยู่นี้หรือรูปขันธ์หรือที่ทางพระเรียกว่าธาตุขันธ์ เราไปนั่งอยู่ตรงไหนมันก็จะละลายให้เราเห็นเลย ธาตุดินก็ไปสู่ดินธาตุน้ำก็ไปสู่น้ำธาตุไฟก็ไปสู่ไฟธาตุลมก็ไปสู่ลม มันจะเห็นชัดเจน บางท่านไม่ได้เห็นชัดเจนอย่างนี้ก็แจ่มแจ้ง อยู่ในจิตในใจเลยทีนี้ มันก็จะปล่อยวางแล้วรูปขันธ์ตัวนี้ แล้วทีนี้ก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาก็คือความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์หรือเป็นกลางกลาง สัญญาก็คือความจำได้หมายรู้ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต ที่มันผ่านมาแล้ว สิ่งไหนที่มันผ่านมาแล้วเขาเรียกว่าสัญญา สังขารนั้นก็คือ ความคิดความปรุงความแต่ง วิญญาณนั่นก็คือการรับรู้ ทั้งสี่ตัวนี้เรียกว่า นามขันธ์ มันไม่มีตัวไม่มีตนไม่เห็นมัน แต่รูปขันธ์นี้เรามองเห็นมันอยู่ ตามรูปแบบตามแบบ เขียนไว้อย่างนี้ แต่จริงๆแล้วนั้นเวลาเราปฏิบัติแล้วนั้นบางท่านบางองค์ท่านจะเข้าไปเห็นเลย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไปเห็นมันเป็นตัวเป็นตัวอยู่ในโลกนี้แหละ นี่ก็คือเห็นด้วยจิตเห็นด้วยตาจิตตาใจตาเนื้อเนื้อมองไม่เห็น ก็เลยเรียกกันว่าเป็นนามขันธ์มีแต่ชื่อเท่านั้นเอง ขันธ์แปลว่ากอง ห้าขันธ์ขันธ์ทั้งห้าก็คือขันธ์ห้ากอง กองรูปกองเวทนา กองสัญญา กองสังขารกองวิญญาณ ห้ากองนี้ มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราต้องมีความเห็นที่มันถูกต้องตรงกับคำสอนพระศาสดา หรือว่ามีความเห็นที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเรายังมองไม่เห็นยังไม่รู้เรื่องเลย สิ่งเหล่านี้แหละ มันจะบีบบังคับให้เราไปสร้างกรรม แล้วเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะกรรม กรรมดีก็ต้องไปเกิด กรรมชั่วก็ต้องไปเกิด แต่โอกาสเกิดมาเป็นคนในชาตินี้แล้ว ถ้าเราไม่มีไม่ได้มาปฏิบัติแล้วนั้น เราจะสูญเสียโอกาสนี้อย่างใหญ่หลวงเลย ถ้าหากเราหลุดไปเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ไม่มีโอกาสแล้ว โอกาสก็น้อยเหลือเกิน ถ้าไม่ได้ปฏิบัติเลยก็จะไม่มีโอกาส ยิ่งไปเป็นเปรต ไปเป็นเดรัจฉาน เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรกแล้วไม่มีโอกาสเลย คิดดูให้ดี ถ้าเราหลุดออกจากความเป็นคนในภพภูมิของความเป็นคนในชาตินี้แล้วนั้น หมดโอกาสเลย นึกดูให้ดี เหมือนเหมือนเราหลุดออกไปแล้วจาก จากโลกใบนี้ คิดดูโลกใบนี้ อีกไม่นานมันก็ต้องถูกไฟเผาไหม้ ในรูปแบบตามตำราว่ากล่าวไว้อย่างนี้ ไม่ใช่ระเบิด แต่คนไม่ค่อยจะเข้าใจก็เลยบอกง่ายๆว่ามันระเบิดไป จริงๆแล้วนั้น ไฟเผาไหม้ นี่พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านไปเห็นมาหมด ล่วงหน้ามาหมดว่าไฟลุกเผาไหม้ ถึงแม้ว่าเราจะเกิดเป็นคนในชาตินี้แล้วเราแม้ว่าเราเกิดมาเป็นคนในชาตินี้ เราไม่มีโอกาส เราไม่ได้ปฏิบัติ มีโอกาสก็ไม่ปฏิบัติ พอเราหมดบุญจากชาตินี้ไปเราหลุดไปเลยจากความเป็นคน โลกใบนี้อีกร้อยใบอีกร้อยโลก เราก็ยังไม่มีโอกาสได้เกิดมาเป็นคนอีก เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะมันยากแสนยากเลย เพราะเรายังไปใช้ตัวที่มันบีบบังคับให้เราไปสร้างกรรม และตัวที่บีบบังคับให้เราสร้างกรรมน่ะ กรรมนั่นแหละจะพาให้เราไปเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วนั้น ปัญญาเป็นผู้พาไปเกิด นี่มันจะแตกต่างกันมากมายเหลือเกิน ถ้าปัญญาพาไปเกิดนี้ เรามีโอกาสอีก อย่างมากก็เจ็ดชาติ เป็นพระโสดาบัน เมื่อขึ้นมาเป็นพระโสดาบันแล้วนั้น เห็นการเกิดการดับแล้วนั้น <coughs> เราไม่ได้ปฏิบัติต่ออีกเลย เจ็ดชาติ ถ้าเราปฏิบัติต่ออีกก็สามชาติ แต่ส่วนมากที่เคยเห็นแล้วในร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เคยมาปฏิบัติเรียนรู้แล้วนั้น ไม่มีใครหยุดอยู่แค่นั้น มีอยู่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นเอง ก็จะปฏิบัติต่อก็เป็นพระสกทาคามี เมื่อเป็นพระสกทาคามีแล้วนั้นก็อยู่สวรรค์ชั้นที่สี่นุ่น ชั้นดุสิตนุ่น อายุยาวนานถึงห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี คิดดูให้ดีแล้วก็ไปปฏิบัติ อยู่นี่ชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นที่สี่แล้วก็ขึ้นไปเป็น พรหมชั้นอนาคามี แล้วก็ไปหมดอยู่ตรงนั้น เรามีโอกาสดีสุดๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ชั้นที่สี่ชั้น หรือว่าชั้นอนาคามี ชั้นพรหม ไม่ต้องไปอยู่แล้วยาวนานเหลือเกิน ขอให้เราใส่ใจในภพนี้ชาตินี้นั่นแหละ ไม่แน่พรุ่งนี้ก็ได้หรือเย็นนี้ก็ได้เราอาจจะเข้าสู่พระนิพพานก็ได้ เพียงแต่ให้เรารู้เท่าทันมันเราไม่ไปคิดไม่ไปปรุงไม่ไปแต่งต่อ ตัวขันธ์ทั้งห้านี้เท่านั้นเอง ปล่อยวางได้จริงๆแล้วนั้น มันก็จะหลุดออกไปทันทีทันใดเลย ขณะที่มันออกไปจากขันธ์ทั้งห้านั้น มันเหมือนอย่างมันขันธ์ทั้งห้านี่มันผ่านตาเราไปเฉยๆอย่างนั้นเอง เห็นก็เห็นอย่างนั้นไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งต่อ เหมือนเราเดินเข้าเดินออกกุฏิของเรานะ เดินเข้าเดินออกประตูนะ เราเคยนึกคิดอะไรบ้างไหมเราไม่ได้คิดอะไรเลย มันก็เหมือนกันเราเห็นขันธ์ทั้งห้าก็เหมือนเราเดินผ่านประตูเห็นประตูอย่างนั้น เราไม่ไปปรุงแต่งต่อไม่ไปคิดต่อเรานั่นเอง แล้วเราก็จะหลุดออกไปเลยมันรอจังหวะอยู่แล้วรอจังหวะที่จะออกจากขันธ์ทั้งห้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราทำไม่ สมบูรณ์เท่านั้นเอง ที่เราไม่สมบูรณ์นั้นเราก็จะอ้างว่ามีธุรกิจการงานอยู่ งานจะต้องไปทำอยู่นะ จริงๆแล้วนั้นหารู้ไหมว่า มารมันเอาไปแล้ว คิดดูที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราพระองค์ท่านยังถูกมันเล่นงาน นับประสาอะไรกับพวกเรา เราก็คิดว่าไม่ใช่หรอก ก็มันมีเหตุการณ์จริงๆเนี่ยอันนั้นแหละ มารมันสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาได้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของมารนี้ ไม่งั้นมารมันไม่ไปอยู่สวรรค์ชั้นที่หกหรอก อยู่กันคนละครึ่ง กับท้าวปรนิมมิตวสวัสดีนั้น อยู่กันคนละครึ่งกับ เทวดาชั้นนั้นคิดดูให้ดีมันเก่งขนาดไหนอ่ะ เรามีโอกาสแล้วเอาโอกาสฉกฉวยเอาโอกาสนี้เลย ใส่ใจในการปฏิบัติ ไม่นานหรอกขอให้เชื่อเถอะ เพราะเรามาเรียนรู้ถูกทางกันแล้วสังเกตดูถ้าหากเราเรียนรู้และเราปฏิบัติถูกทางแล้วนั้น ทุกข์เราจะลดน้อยลง ทุกทางจิตทางใจนะจะลดน้อยลง ลดน้อยลงลดน้อยลง จนในที่สุดแทบจะไม่มีทุกข์เลยในจิตในใจ จนในที่สุดจริงๆแล้วนั้นมันก็ออกจากขันธ์ทั้งห้า ออกจากขันธ์ทั้งห้าแล้วนั้นไม่มีทุกข์เลยทีนี้ เราก็เลยพูดกันติดปากกันไม่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนๆก็จะพูดกันว่าขันธ์ทั้งห้านี่มันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ขณะที่เรารู้ไม่เท่าทันมันเท่านั้นเอง สังเกตดูดิถ้าเรารู้เท่าทันมันแล้วเราไม่เป็นทุกข์ ขันธ์ทั้งห้ามันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่เป็นทุกข์เราใช้มันเมื่อไหร่เราเป็นทุกข์เราถึงนึกคิดว่ามันเป็นทุกข์ จริงๆแล้วนั้นมันก็ไม่ได้เป็นทุกข์จริงๆเวลาเราออกจากขันธ์ทั้งห้าได้แล้ว เราก็จะมองเห็นขันธ์ก็เป็นขันธ์จริงๆเลยทีนี้ ขันธ์ทั้งห้าก็เป็นขันธ์ทั้งห้าอยู่อย่างนั้นเนี่ย มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นธรรมดาธรรมดา ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ภูเขาก็เป็นภูเขา นกก็เป็นนกเสียงก็เป็นเสียงทุกสรรพสิ่ง ที่ตาหูจมูกลิ้นกายจิตของเราไปผัสสะใส่นั้น มันไม่ได้เป็นทุกข์อีกแล้ว สิ่งที่เป็นทุกข์นั้นก็คือตัวเราต่างหากล่ะ ที่ขาดปัญญา เมื่อขาดปัญญาแล้ว ขันธ์ทั้งห้าเข้ามาหา ตาหูจมูกลิ้นกายผ่านเข้ามานึกคิดปรุงแต่งต่อ เราก็เลยเป็นทุกข์ก็เพราะเราไปปรุงแต่งต่อ คิดให้รู้ว่าคิด ติดอยู่หน้าศาลาวัดป่าห้วยกอกแห่งนี้ ก็เพราะว่าให้รู้ว่าคิดเท่านั้นเอง คิดก็ให้รู้ว่าคิดเท่านั้นเอง เราไม่ไปปรุงแต่งต่ออีกแล้ว เรามาเรียนรู้ตรงกับคำสอนของพระศาสดาของพวกเรา เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วนั้นอีกหน่อยขันธ์ทั้งห้าก็ไม่ได้เป็นทุกข์อีกแล้ว ทุกอย่างมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันอะไรอะไรก็ไม่เป็นทุกข์อีกแล้วเพราะเราไม่ไปคิดไม่ไปปรุงไม่ไปแต่งต่ออีกแล้วเพราะอะไรเราไม่ไปคิดไปปรุงไปแต่งต่อ เพราะว่าเรามีปัญญาออกจากมันได้แล้ว เมื่อเราออกจากมันได้แล้วนั้นตัวของเราเองก็ไม่มีปัญญาไม่มีสติ แต่เวลาเรายังไม่ดับขันธ์เรายังไม่ตายไป เรายังครองธาตุครองขันธ์นี้อยู่อยู่ในโลกสมมุตินี้อยู่ เราเราไม่มีปัญญาแล้วเราจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง เนี่ยบางท่านเขาก็จะถามอย่างนี้ ก็อยากจะชี้แจงให้ได้เข้าใจกันอีกสักครั้งหนึ่งว่า มันเป็น ธรรมะไปแล้ว สติปัญญานั้นก็เป็นธรรมชาติไปแล้ว ดีกว่าสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอีกเป็นไหนๆเทียบกันไม่ได้มันเป็นคนละแบบคนละฝ่ายกัน สติปัญญาที่เรา สร้างมันขึ้นมาเราเอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์ตอนที่เรายังไม่ออกจากขันธ์ทั้งห้า แต่สติปัญญาที่มันออกไปแล้วนั้น เราไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้อะไรอีกแล้ว มันอยู่ภายในตัวของมันอีกแล้วมันจะพูดมันจะคิดมันจะทำอะไรต่างๆเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติล้วนๆหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง หวังว่าคงเข้าใจกัน ใช้ประโยคใช้คำพูดการยาท่าทางการกระทำเหมือนกัน แต่ ผลของมันต่างกัน เทียบกันไม่ได้เลย อย่างหนึ่งมีผู้บงการสั่งการให้ใช้อยู่ ฝากหนึ่งนะเป็นอย่างนั้นอีกฝากหนึ่งจะคิดจะทำอะไรไม่มีผู้บงการ ไม่มีผู้สั่งการให้ประพฤติปฏิบัติกระทำอีกแล้ว เพราะอะไรเพราะเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติล้วนๆไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นอย่างนั้น นี่แหละพวกเราจะต้องใส่ใจในการปฏิบัติ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันขันธ์ทั้งห้ารู้อย่างนี้แล้วเอ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ทำไม่ได้ เราต้องน้อมนำเอาไป ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติแล้วนั้นผลมันจะเกิดขึ้นภายในจิตในใจของเราเองเราจะทราบดี ชัดเจนแจ่มแจ้งเห็นจริงกับมันจริงๆเลย ว่าเรานี้ขาดปัญญาโง่มานานแล้ว นั่งร้องห่มร้องไห้เลยก็แล้วกัน อาตมาร้องไห้มาถึงสามสองคืนสามวัน นั่งที่ไหนก็ร้องไห้ ในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเรามันโง่พอไปคิดไปปรุงไปแต่งต่อ แค่ไม่คิดไม่ปรุงไปแต่งต่อก็จบหมดเลยทุกเรื่องทุกราว คิดก็ให้รู้ว่าคิด หวังว่าคงเข้าใจ